หลายคนที่ยังมีข้อสงสัยเกี่ยวกับสถานแปรรูปสัตว์น้ำเบื้องต้น วันนี้สาระน่ารู้กับน้องอาเนียมีคำตอบ สวัสดีค่ะ สาระน่ารู้กับน้องอาเนีย วันนี้เราจะมาเจาะประเด็นเกี่ยวกับสถานแปรรูปสัตว์น้ำเบื้องต้นและมาตรฐานด้านสุขอนามัยที่ผู้ประกอบการเคยได้ยินและกังวลว่ามันจะยุ่งยากซับซ้อนใช่หรือไม่ เราได้รับเกียรติจากคุณลอยฟอร์เจอร์ และคุณยอไบอาผู้ที่มีตำแหน่งเป็นหนึ่งในคณะผู้ตรวจประเมินด้านสุขอนามัยมาไขข้อข้องใจให้เราค่ะ สวัสดีค่ะ คุณลอยคุณยอ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นอยากให้คุณลอยช่วยอธิบายเพื่อปูพื้นฐานให้ผู้ฟังเข้าใจก่อนว่าสถานแปรรูปสัตว์น้ำเบื้องต้นเป็นสถานประกอบการแบบไหนคะ
ได้ครับ สถานแปรรูปสัตว์น้ำเบื้องต้น คนทั่วไปอาจจะคุ้นเคยคำว่าล้ง เช่น ล้งกุ้ง ล้งหมึก ล้งปลา ก็คือสถานประกอบการที่แปรรูปวัตถุดิบอาหาร และส่งวัตถุดิบนี้ให้กับโรงงาน หรือสถานประกอบการเพื่อนำไปผลิตเป็นผลิตภัณฑ์ต่อไปครับ
แล้วมาตรฐานด้านสุขอนามัยของสถานแปรรูปสัตว์น้ำเบื้องต้นมันมาได้ยังไงคะ
ก่อนอื่นต้องบอกว่าการผลิตสินค้าเพื่อให้เกิดความปลอดภัยต่อผู้บริโภคเป็นเรื่องที่ถูกให้ความสำคัญอย่างมาก เพื่อไม่ให้เกิดการปนเปื้อนไปยังวัตถุดิบที่จะนำไปผลิตเป็นผลิตภัณฑ์ค่ะ
อยากให้คุณลอยช่วยขยายความเพิ่มเติมว่า GMP คืออะไรและข้อกำหนดที่ว่ามันยุ่งยากซับซ้อนแบบที่หลายคนกังวลใจหรือไม่คะ
GMP หรือ Good Manufacturing Practice เป็นมาตรฐานด้านสุขอนามัยสำหรับสถานแปรรูปสัตว์น้ำ เพื่อให้การแปรรูปสัตว์น้ำเป็นไปอย่างถูกสุขลักษณะและลดการปนเปื้อน ตัวมาตรฐานจึงครอบคลุมการปฏิบัติและการควบคุมที่จำเป็น สรุปสั้นๆ ก็คือว่า ในส่วนของที่ตั้งและอาคารผลิตต้องห่างจากแหล่งที่ก่อให้เกิดการปนเปื้อน ตัวอาคารใช้วัตถุคงทนทำความสะอาดง่าย แสงสว่างเพียงพอ เครื่องจักรและอุปกรณ์ในการผลิตไม่เป็นสนิม มีการดูแลความสะอาดหลังการใช้งานตรวจสอบการบำรุงดูแลรักษาและการบำรุงรักษาอยู่เสมอ มีการคัดเลือกวัตถุดิบที่มีคุณภาพและถูกสุขลักษณะ มีการควบคุมส่วนผสม มีการบันทึกข้อมูลการผลิตและการตรวจสอบอย่างสม่ำเสมอ มีผลตรวจวิเคราะห์คุณภาพของผลิตภัณฑ์อย่างน้อยปีละครั้ง และประเมินตนเองอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง และต้องควบคุมให้มีการบรรจุและการปิดผนึกรวมทั้งมีการเก็บรักษาอย่างเหมาะสม มีการปรับคุณภาพน้ำที่เหมาะสม มีการจัดสารเคมีที่ใช้ มาตรฐานบุคลากรและสุขลักษณะ บุคลากรจะต้องไม่เป็นโรคหรือพาหะนำโรค และรักษาความสะอาดอยู่เสมอ จะต้องมีข้อปฏิบัติสำหรับผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องกับการผลิตที่มีความจำเป็นต้องเข้าไปในบริเวณเพื่อป้องกันการปนเปื้อน
แต่ถ้าสถานประกอบการไหนทำตามได้ก็เหมือนเป็นสิ่งที่สร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าโรงงานหรือสถานประกอบการที่มาซื้อวัตถุดิบนี้ไปแปรรูปต่อ แต่ในมุมของลูกค้าจะมีเอกสารหรือหลักฐานอะไรที่ช่วยเสริมความมั่นใจให้มากขึ้นไหมคะ
สถานประกอบการที่ดำเนินการได้ตามมาตรฐานที่ว่า สามารถขอหนังสือรับรองได้จากกรมประมงได้ค่ะ และใช้เป็นหลักฐานแสดงให้กับลูกค้าเพื่อให้เกิดความมั่นใจได้ค่ะ
หนังสือรับรองที่กรมประมงให้มีอายุไหมคะ
มีค่ะ หนังสือรับรองที่ออกให้มีอายุ 3 ปีค่ะ
สิ่งที่ผู้ประกอบการกลัวคือการขอเอกสารรับรองนี่แหละค่ะ ไม่ทราบว่ามีขั้นตอนยุ่งยากและต้องใช้เอกสารเยอะไหมคะ
ไม่ยุ่งยากเลยครับ ก่อนอื่นต้องกรอกรายละเอียดลงไปในคำขอหนังสือรับรองมาตรฐานกมปสอ01 ตามตัวอย่างนี้ครับ และเตรียมเอกสารถ้าเป็นเจ้าของสถานประกอบการคนเดียว ก็จะมีสำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน ทะเบียนผู้ประกอบการ กรณีสถานประกอบการเข้าข่ายเป็นโรงงานต้องมีหนังสือแจ้งประกอบกิจการโรงงานตามกรมประมง แผนที่ตั้งสถานประกอบการ สิ่งปลูกสร้างในบริเวณใกล้เคียง มีการผลิตและแบบแผนของสถานประกอบการ แต่ถ้าเจ้าของเป็นนิติบุคคลก็ต้องมีหนังสือรับรองการจดทะเบียนบริษัท สำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้านที่เป็นกรรมการผู้จัดการที่มีอำนาจแทนครับ แต่ถ้าไม่สะดวกไปยื่นเรื่องเอง ก็เตรียมเอกสารแบบเดิมแต่มีหนังสือมอบอำนาจให้กับบุคคลที่สาม เตรียมสำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้านของผู้รับมอบครับ
ถึงตรงนี้แล้วหลายคนอาจจะมีคำถามว่าหลังตรวจประเมินผ่านแล้วจะมั่นใจได้อย่างไรว่าสถานประกอบการนั้นจะควบคุมและปฏิบัติงานให้เป็นไปตามมาตรฐานอย่างสม่ำเสมอ
สำหรับสถานประกอบการที่ได้รับหนังสือรับรองต้องปฏิบัติตามมาตรฐานตลอดอายุของหนังสือรับรอง และยินยอมให้คณะผู้ตรวจประเมินเข้าไปตรวจประเมินซ้ำ หรือสุ่มตัวอย่างผลิตภัณฑ์มาตรวจ เพื่อเป็นการติดตามต่อเนื่องหลังจากนั้นค่ะ
ต้องขอบคุณคุณลอยและคุณยอมมากๆเลยนะคะ ที่มาร่วมรายการของเราในวันนี้ เชื่อว่าท่านที่ติดตามตั้งแต่ต้นจนจบคงคลายความสงสัยหลายๆข้อแล้วนะคะ ตอนนี้น้องอาเนียต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ